ถึงไหนแล้ว
นี่เหรอ
อ่า
ถนนกาญจนา
อ่า
หมายเลขเก้าเนี่ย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 มาเห็นไหม
อืม แหม วันนี้อารมณ์ดีใช่ไหม
เออ
แหม
ก็สวัสดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียงครับผม
อ่า
วันนี้เป็น EP สอง
ได้
ที่เราจะเอารถเนี่ยคันเนี้ยไออินโนวาเนี่ย
ไปติดแอร์
เจ้าคุณปู่เนี่ย
ก็ถ่าย
นะเจ้าเจ้าคุณปู่ไปติดแอร์แอร์บนหลังคา
อืม อืม
เที่ยวที่แล้วเราไปเราก็ไปถามเราไม่ได้ติดแต่วันนี้เราไปติดแน่นอน
ได้
ร้านเขาจะอยู่แถวไอ้
เออ
ทางที่จะเลี้ยวไปบางปะหันน่ะเลี้ยวออกจากถนนเส้นเนี้ยไปนิดเดียวก็ถึงละนี่เรามา
เออ เป็นเนี้ยนะอืมอืม
จากบ้านเราอยู่บางบัวทองก็มาประมาณ สี่สิบโลนิดๆอ่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวเราไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านแล้วกันเนาะว่าเขาจะติดตั้งแบบไหนทำยังไง
อืม ได้
จะใช้เวลากี่ชั่วโมง
ได้เพราะคราวที่แล้วมารถเยอะเต็ม
ใช่รถเยอะเต็ม
ทำไม่ได้
เราไปดูกันว่าเราจะเอาอะไรบ้าง
ได้
แล้วเจอกันครับผม
ครับ นี่ ถึงไหนแล้วพี่เปียก
อ๋อตอนนี้เหรอเราเลี้ยวเข้าสู่ถนนไปเส้นทางไปบางปะหันละ
อืม
เราแยกออกจากเส้นทางหมายเลขเก้าที่ว่าจะไปบางปะอินอ่ะเราแยกออกมา
อ๋ออ๋อทางนี้ใช่ไหม
ใช่ทางเนี้ย เห็นไหม
อืมอืมอืม
ทางไปราชวังบางปะอินอะไรเนี่ย
อ่า
ทางนี้จะไปทะลุบางปะหันทะลุไทยเอเชียหรือไปเอออยุธยาได้อ่ะ
อ๋อได้หลายทาง
อืม
อืมใกล้ถึงแล้วเนาะ
น่าจะเหลืออีกไม่กี่กิโลหรอก
เนาะ
อีกประมาณ สามสี่กิโลน่าจะได้อยู่
อืมอันนี้เรามาไวหน่อยเพราะว่า
ใช่
จะได้ทำไม่งั้นมาสาย ไม่ได้ทำรถเยอะ
เรา เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดตั้งนานแค่ไหนเนาะ
ใช่
ติดตั้งไปแล้วจะได้ใช้งานหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเวลาเราไปใช้งานเดี๋ยวยังไงเย็นไม่เย็นหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ มา
รีวิวให้ดู
ทำรีวิวให้ดูอีกทีแต่วันนี้มาดูวิธีการติดตั้งก่อนแล้วกัน
อ่า อืม
เดี๋ยวใกล้ถึงร้านละถึงร้านเดี๋ยวถ่ายให้ดู
โอเค อืม ดูป้ายอาหารมาก่อน
เจ้านี้เบี่ยงซ้าย อ่าตอนนี้ก็ น่าจะถึงแล้วเราจะเบี่ยงซ้ายข้างหน้าเนี่ยหน่อยนึง
<laughs> อืม
เพราะว่าถ้าตรงไปก็จะไปอยุธยาเนาะ
อืม
เนี่ยเราจะเบี่ยงซ้ายตรงนี้นิดนึง
นี่
ตรงนี้ก็เป็นร้านรับซื้อของเก่าอ่ะ
ใช่
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เสร็จแล้วก็
เดี๋ยวซ้าย
เดี๋ยวเลยป้ายตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งนะ
นี่ไงป้ายตรงหน้านี้
นี่ป้ายข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะเขียนว่า
ชุมชน
บางเคียน
บางเย็นเอ่อซอยสอง
บางเคียนหรือบางเคียนบางเคียน
ใช่ซอยสอง
ซอยสองเนี่ยเข้ามาก็จะเจอรถใหญ่ๆเยอะๆเลยเนี่ย
อืมไหนรถใหญ่เนี่ย
รถทัวร์อะไรมาจอดอยู่เนี่ย
อืม
นะครับมีต้นมะพร้าวดูเด่อยู่ต้นหนึ่ง
<laughs> ไม่มีลูกไม่มีใบ
ใช่นี่ก็มาก็เป็นรถทัวร์จอดบานเลย
ไม่มีอะไรเลย โอ้โห ไม่รถจอดเยอะเลยอะตัวเอง
หนึ่งแปดห้า นี่แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย
เอาไปรถ
เนี่ยร้านก็อยู่ข้างในดูงานกันนะงานส่วนมากจะเป็นงานรถทัวร์
อืม ใช่รถทัวร์เยอะรถตู้ก็มี
นี่ มีฟอร์ดมาติดด้วย
นี่ โตโยต้าติดเสร็จแล้วมั้ง
ใช่น่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจอดรถตรงนี้ก่อนแล้วกัน
อืม อืม
ไปโอเค
เป็นไงมาถึงแล้ว นั่งคอย
นั่งคอยรอช่างว่างช่างยังไม่ว่าง
เออ ช่างยังไม่ว่าง
เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนติดตั้ง
ได้
ว่าติดยังไงเจาะหลังคายังไงทำยังไง
ใช่
เออขั้นตอนเป็นยังไง
ราคาเท่าไหร่ว่าไป โอเค
มาแล้วครับตอนนี้ช่างกำลังหาจุดที่จะเจาะอยู่นะว่าจะใช้ตรงมุมไหนเจาะ เราก็บอกไม่ได้ว่าเจาะไหนแล้วแต่ช่าง สะดวกตรงไหน <laughs> นี่ก็เป็นกล่องแอร์
ใช่ที่ไหนอะ
ใช่นี่ ใช่ไหม ใช่ป่ะเปิดดูดิใช่แอร์ที่ยังมาติดของเรานะ
ใช่ใช่ อืม
เปิดดูดิ
แอนแอนแอ่
นี
น
โอ้ใหญ่อลังการกันนะเนี่ย เออเดี๋ยวเจาะหลังคาติดตั้งยังไงเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู
อืม
ไม่มีเปลี่ยนใจแล้วนะจ๊ะ
มันแคบไปใช่ไหม
หืม
รถมันแคบไปป่ะ
ไม่แค่หรอกกำลังสวยเลยตัวนี้
เมื่อกี้แอร์นะ
<laughs>
คันเล็กๆเขามาติดกันเลยวีอมวีออส เจาะข้างล่างแล้วก็ข้างบนไปวัดข้างบนเนาะ
อืม
อืม เดี๋ยว
เดี๋ยว
แจ๋ว <laughs> แจ๋ว
มี ตอนนี้กำลังวัดหลังคาจะเจาะหลังคาแล้ว ครับผมตรงนี้ก็เป็นป้ายร้านแกเนาะ เป็นอะไรเนี่ยแอร์ไฟฟ้า ดี ซี จำหน่ายติดตั้งนะครับเบอร์โทรเธออยู่นี่หมดเลยเบอร์โทรนะใครสนใจโทรมาได้เนี่ย เนี่ยเปิดแอร์จอดนอนไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ นี่กับป้ายหน้าร้านแกอยู่ตรงเนี้ย
ประหยัดน้ำมัน
เนี่ยตรงนี้ถอดฝาครอบออกแล้วนะเนี่ยฝาครอบอยู่นู้น แต่ถามว่าใหญ่ไหมตรงนี้ใหญ่หมดนะก็มีคอมเพรสเซอร์มีอะไรอยู่นี่หมดเนาะเนี่ย ใบพัดลมพัดลมอยู่นี่หมด นะครับ ก็ไม่เล็กนะใหญ่อยู่นะแต่มันโผล่ลงมาในรถดูเลยนิดเดียวเองเนาะ
อืม
เดี๋ยวรอดูติดตั้งนั่นแล้วกัน ว่าจะสวยงามแค่ไหน
<laughs> สวย
เนี่ยครับช่างเขาจะ mark จุดรอยเจาะนะเจาะตรงไหนนะ เริ่มละ เริ่มตัดหลังคารถ เออหลังคาก็อ่อนนะไม่แข็งเนาะ
ที่มันแข็งเพราะอะไรรู้ป่ะ ข้างในอาเต็มเลยแหละ
เหรอ จริงๆเหล็กก็บางๆนึงเนาะ
บางครับ ไอ้ที่ไหนได้ข้างในอ่ะ ฟองน้ำหนัง
อืม ถ้าเป็นรถตู้มันถ้ามันติดหลังคามันเอาเป็นไม่อัดใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยช่างใหญ่ประจำร้าน ดูดิมีอะไรข้างในผ้าห่มเหรอ ใช่ไหมผ้านวมสมัยเก่าอ่ะผ้าห่มสมัยก่อนอ่ะ
ผ้าหวยผ้าผวยผ้าผวยบ้านผมนี่
ผ้าหวยใช่ จอแค่สองช่องแค่นี้เองใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันก็จอไม่เยอะนี่นะ
ก็นี้นะครับ
โอ้แต่เวลานั้นมันก็สามารถมาเชื่อมมาทำใหม่ได้
ใช่ครับ
นี่ครับก็รูรูประมาณนี้ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นไม้โอ้เป็นพลาสติกต่อลำ
ต่อลำใช่ไหม
เนี่ยฝั่งนี้คือฝั่งที่หงายท้องขึ้นมาเนาะไอ้ตัวเนี้ยจะอยู่ในรถ แต่ตัวที่คว่ำลงไปอยู่บนหลังคารถตัวนี้จะอยู่ในรถ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อันนี้อยู่ในภายในภายในรถ
คอนทำอะไรเนี่ย
ฮะ
คอนมาทำอะไร
อ๋ออันนี้จะได้ติดตั้งง่ายครับถอดออกมา
เหรออ๋อแล้วประกอบใหม่
ครับ จะได้ติดตั้งให้ง่ายก็เลยถอด ออกมาครับ
เนี่ยตรงนี้ตอนนี้ก็เรียบร้อยหลังคาเรา เป็นรูโบไปละเนี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกเป็นแค่เหมือน เหมือนอะไรฟองน้ำกับกระดาษอัดพลาสติก นี่ที่เขาเจาะรูไว้สี่รูดีไว้ ยึดน็อตเนี่ยยึดน็อตแอร์ ก็โดยประมาณเนี้ยเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวรอเอาแอร์มาวาง
เป่าเช็ด เอาเออลองเออปุ๊บก่อนจะเก็บงานก็ เป่าเช็ดเรียบร้อย ไหน
เพชรเพชรเพชร
พูดพ่อสิสิจ้า หาว่าเรียกขายว่ามาดูอยู่
ตอนนี้ช่างเริ่มประกอบจะยกขึ้นรถละ
ก็เลยเอาไปมาก็อันนี้ เอจักเอคนนู้นคนนู้น
เรียกเรียกเขามา เออแจ๋ว ตัวมาฝั่งนี้หน่อย
ไหน
ฝั่งนี้เออนั่นแหละสวยงามพอเอามา ไม่รวมก็เอ้ยไม่ไม่ครับก็พอ
มันมันมันจะอยู่ประมาณนี้ป่ะหรือว่าเตี้ยกว่านี้ประมาณนี้นะ
มันจะอยู่ตรงกลางนะครับนะ
เหรอไม่พูดถึงความความสูงมันอ่ะ ไม่ชนหัวคนนั่งเนาะ
ไม่ชนครับไม่ชน
ไม่ไม่ไม่ครับไม่
ไม่ชนเนาะ
ว่าเดี๋ยวมันหุบเข้าไปอีก
อ๋อ มันยังไม่ยึดน็อตเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราต้องดึงน็อตด้วยก็เลย
อืม
เอาน็อตออกก่อน
เอาน็อตออกไม่ยังไงอยากขึ้นยกขึ้นประกอบแล้วใช่ไหม
ครับ
มีกี่ตัวหกตัวกี่ตัว
เจ็ดตัวน็อตอ่ะ
เจ็ดตัว
เอ๊ะ สาม
เก้าตัวสิบสองด้วย
สามสองเก้าครับ
เออเออ เวลาเราถอดถ้าเกิดมันเป็นไม้ตรงนี้ก็ถอดออกทำความสะอาดได้เนาะ
ใช่ครับ แต่ดี รถก็สีขาวก็ไม่ต้องยุ่งยากเรื่องสีครับ
เออ
วันนี้ก็จะพ่นสีก็ฝนฟ้ามา
อืม
ให้มันไม่ได้ผลไอโอ
โอ้ยกคนเดียวเลยหนักไหมเนี่ยกิโล
ครับ ไม่ตัวตัวเล็กเนี่ยก็เบาครับ
เหรอ
ตัวใหญ่ก็สองสองคนสามคนอ่ะผมลุยรถอ่ะ
อืม เหมือนบนรถตู้นะนะ
ครับผม ไอตัวใหญ่นู้นอ่ะ หนักมากเลย
นะครับตอนนี้ยกขึ้นบนหลังคาแล้วครับ เนี่ยช่างก็สองคนช่วยกัน ครับกำลังหาช่องที่เจาะรูไว้ตอนแรกอ่ะ
อันนั้น เป็นนักตัวลั่นเยอะเกินเดียว นักตัวลั่นเยอะเกิน ยกยกให้ดิ บางไหนวะ อย่าเพิ่งยังยัง
อันนี้เนี่ยคัตเตอร์
อันนี้การอะไรกันน้ำเหรอ
เออ
แล้วเราก็ฉีดไอ้นั่นอีกรอบหนึ่งซิลิโคน
แต่ซิลิโคนอัดทิ้ง
โอ้นี่ยางครอบยางก่อน
ลองแล้ว
อันนี้มันแผ่นอะไรช่าง
แผ่นไอ้พันวาล์วครับ
อืม
กันครอบนะ อยู่
นิ่มเลยเนาะหลังคาเนาะ อันนี้เป็นแผ่นอะไรแผ่นกาวหรือแผ่นอะไรหรือแผ่นยางธรรมดา
เอ กาวนั่นแหละครับ
เหรอ
เขาบอกยางยางกาวนั่นแหละ
อืม
พอดีอันนี้เวลาติดปุ๊บมันแกะยากครับ
อ๋อ
มันมันไม่ได้ประเทศไทยอ่ะ ผมลองมาหลายอย่างแล้ว ต่อให้ไส้ใหญ่อ่ะยังไงก็ดัง ใช่ผมลองมาหมดแล้ว อันนี้ไม่ดังครับ ลองไปเลยเนี่ย อ่า ไม่มีหอนไม่มีอะไร
ช่างนี่เขาเรียกอะไรนะ
สวิตชิ่งครับ
สวิตชิ่ง
ครับ
เอาใส่เลยนะ
เอาเสียบ
โอ้นี่กำลังประกอบ
อันนี้หัวเขา แล้วก็
อืม
ครับผมที่เราเอารถไปติดแอร์เนี่ยเนาะ ที่ว่าไปติดแอร์วันนั้นนะตอนนี้เราก็ติดมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านละ วันกว่าเราติดเสร็จก็มืดเนี่ยนะก็ยังไม่ได้ลองอะไรเลย ก็คือลองเปิดแล้วแหละแต่มันก็เย็นก็โอเคอยู่นี่ครับก็คือนี่คือเป็นชื่อร้านแล้วเบอร์โทร อยู่ตรงนี้นะนี่ นี่ครับ แต่ไปติดแอร์บนหลังคาต้องทำใจนิดนึงนะเพราะว่าเนี่ยครับ บนหลังคาเขาจะบุบๆหน่อยนะเนี่ยนะ คือว่าหลังคาเราอ่อนด้วยหลังคาเรามันไม่มี ไม่มีอะไรอ่ะเหมือนเหมือนไม่มีคานอยู่อ่ะหลังคาก็จะบุบลงไปว่าเราว่าจะไปเขาแก้ไขอยู่ให้เขาดันขึ้นมาจะได้เปล่าไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ออกคลิป ไม่ว่าไปเที่ยวไหนเลยแต่หลังคาโดนเจาะแน่ๆต้องทำใจนิดนึง นะครับก็คือสายยางที่เอาลงไปนู่นก็คือสายยางที่จะไปต่อ switching เราไม่ได้เอาแบตนะเราจะลองใช้แบบว่า switching แบบว่า ลองเสียบปลั๊กบ้านใช้ดูก่อนว่า มันจะเป็นยังไง นี่ครับ เดี๋ยวเราพามาดูภายในนี่ครับภายในตัว ที่ว่า อยู่ภายในรถนะเขาก็ห่างจากคนนั่งก็ไม่ถึงหัวนะมันลงมาจากหลังคาเดิมก็ประมาณ นิ้วหนึ่ง โดยประมาณครับแต่ก็ ทำใจเรื่องการเจาะหลังคานิดนึงนี่ครับดูสายยางสายยางเขาเอ้ยไม่ใช่สายยาง สายไฟที่เขาวิ่งมานี้เนาะนี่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  ไอ้ที่เขาขาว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 เนี่ยเขาก็จะเจาะรูนะเจาะรูแล้วเอาไอ้ตัวแป๊กเนี้ยยัดลงไปนะ เนี่ย แล้วก็เจาะหลังคาเอาสายไฟหย่อนลงไปข้างล่าง ใครจะคิดไปติดแอร์บนหลังคาต้องคิดดีๆนะยังไงรถเราเสียหายอยู่แล้วนะ ถ้ายิ่งเป็นรถใหม่ยิ่งน่าเสียดายนะ นี่ครับโดยประมาณนี้ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมเราออกคลิปที่ไหนหรือว่าไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาให้ดูว่าการนอนในรถติดแอร์ตัวนี้มาจะใช้ได้ดีไหมอะไรไหม โอเคครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครอบครัวแม่ออเปียกด้วยนะครับสวัสดีครับ